ลุคแต่งหน้าที่ทุกคนรอคอยมาแล้วค่ะ ไปดูกันเลย มาค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแต่งหน้าสไตล์เขากันนะคะ เนื่องจากมีคนเรียกร้องกันเยอะมากว่าให้แต่งหน้าสไตล์ที่เขาชอบแต่งกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เขาก็จะใส่คอนแทคเลนส์ก่อนนะคะ ทุกคน แกะยังไงก่อนนี่ แกะไม่ได้ ได้แล้ว อันนี้คือเขาแอบไปใส่มาแล้วข้างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขาขอไปใส่ข้างหนึ่ง เนื่องจากมีคนขอมาเยอะมากนะคะ ให้เขาอะแต่งหน้าสไตล์เขาเอง สอนแต่งหน้าหน่อยค่ะพี่คะ สอนแต่งหน้าหน่อยค่ะ สวยมาก สวยไหม ต่อไปนะคะ ขั้นตอนแรกของเขา เขาจะลงเป็นกันแดดตัวนี้เลย คือเขาใช้ตั้งแต่เรียนอยู่ ม.ต้นละ จนถึงเรียนมหาลัยเขาก็ยังใช้ตัวนี้นะคะ ก็คือทาตัวนี้แล้วก็แป้งฝุ่นอะ คือจบเลย จบเลย สวยเลย ไม่ต้องแต่งเยอะ แล้วว่าหน้าคือสิวมาก หน้าคือสิวเยอะมาก ดู สิวเยอะไม่ไหว นี่เลย ทา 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 ถู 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 อันนี้มันต้องถูอย่างเดียวนะคะ ห้ามตบ เนื้อมันแบบ เนื้อกันแดดแบบบางเบามาก แค่ตัวนี้อะหน้าเราอะสว่างขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย เขาก็แต่งหน้าไม่เป็นทีนะคะทุกคน ก็มั่วเอา อย่าลืมทาตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน เวลาเราใส่ผ้าคลุมอะ ไม่งั้นพอเราเงยหน้า คนเขาว่า เอ้ย ทำไมหน้าคนนี้ไม่เสมอกัน หน้าขาวแต่ใต้คางดำ ใช่ไหม ใช่แหละ อะไรเนี่ย มั่วมากเลย แต่ว่าตัวนี้มันจะไม่ปกปิดนะคะทุกคน มันเป็นแค่กันแดด ปรับผิวให้ขาวขึ้นแค่นั้นเอง นี่ โอเค เรียบร้อย ต่อไปนะคะ เขาจะใช้ตัวนี้อะไรเนี่ย นี่นะ ปกปิดสิวแล้วก็รอยสิว บอกว่าจะสอนให้ละเอียด เขาทำได้แค่นี้แหละค่ะทุกคน แท็บ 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 ไว้ก่อน ให้มันเซ็ตตัวก่อน เดี๋ยวเราค่อยเกลี่ยกันนะคะ ตรงไหนอีก ตรงไหน มีอีกไหม ไม่มีแล้วเนาะ เอาตรงนี้ เอ็นดูหลานสาวจังเลย หลานสาวไม่สบาย
อะไร
แต่งหน้ากะซูนีไหม
อะไร
<laughs> ใช้เวลานิดนึงนะคะทุกคนงานละเอียด ละเอียดแค่ไหนกันเชียว แทบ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  ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ แต่งตามได้แน่นอน ง่ายมาก
ใช่ค่ะทุกคนแตกต่างได้เลย
นี่ หลานยัง confirm โอเค หลังจากที่เราปกปิดสิวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะลงรองพื้นต่อกันนะคะ นี่ของเขาจะใช้เป็นตัวนี้ เขาสั่งมาจาก Shopee นะคะ แบรนด์อะไรเรายังไม่รู้เลยอ่ะ เราเป็นคนที่ชอบลองอะไรใหม่ๆ สั่งอะไรใหม่ๆแล้วมาลองอ่ะ อันไหนดีก็ใช้ต่อ อันไหนไม่ดีก็ทิ้ง นี่นะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ที่ขาวที่สุด เพราะว่า จะได้เข้ากับสีของตัวเอง อุ้ยเยอะไปเปล่า ได้แหละ แทบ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 อันนี้คือต้องตบเบาๆนะคะ ให้มันซึมเข้าผิวแทบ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  เขาไม่เรียกว่าแทบแต่เขาเรียกว่าตบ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  ตบเบาๆพอนะคะ นี่ เนื้อเขาก็ดีเหมือนกันนะ ไม่ได้หนักมากขนาดนั้น แต่ก็ปกปิดได้ระดับหนึ่ง นี่นะคะ อันนี้ฝั่งที่ทา อันนี้ฝั่งที่ยังไม่ได้ทา คือแบบสวยสวย เราจะเว้นไว้ตรงจมูกนะคะ เพราะว่าตรงจมูกเราจะเอาเหลือๆจากพับนี้แล้วก็มาแทบแทบแทบนะคะ เพราะว่าตรงจมูกอ่ะ มันจะอะไรอ่ะเขาเรียกเป็นคราบง่าย แต่งตอนนี้เสร็จตอนไหน ถ้าสมมติว่า จะแต่งแบบนี้ไปมหาลัยนะคะ ทุกคนต้องตื่นตี 5แล้วก็เรียน9 โมง ฉะนั้นไม่แนะนำเนาะนี่นะคะ ตรงจมูกเอาที่เหลือๆจากพับเลยแทบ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 ทุกคน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ต่อกันเลยค่ะทุกคน ต่อด้วย ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น blush on นะคะ เป็นสาวๆที่เขาชอบใช้นะคะ ทาจมูกด้วยนะ จะได้ดูเบลๆน่ารักน่ารัก ใครถนัดกับ พับอะไรแบบนี้ก็แทบแทบแทบกับพับได้เลยนะ แต่เขาบอกว่า ชอบใช้มือมากกว่า ไม่รู้ว่าทุกคนอะดูคลิปนี้แล้วจะแต่งตามได้ไหม อันนี้คือแบบละเอียดในฉบับของเขาแล้ว สอนแบบละเอียดที่สุดแล้วอะ จมูก นี่ พอทาจมูกแล้วดูน่ารักขึ้น100%เลยใช่ไหมคะ ไม่พอไม่พอ ทาจมูกแล้วดูน่ารักขึ้น300%เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เขาจะทาเป็นตัว นี้ นี่ แป้งสุดที่รักของเขา ลูกรักของเขา หมดแล้วอ่ะ ยังมีทาแป้งเลย เขาจะใช้แป้งฝุ่นนะคะ ใช้กับพับแบบนี้ เราต้องทาใต้ตาก่อน ใช้แค่นี้เองอ่ะทุกคนไม่ได้เยอะที พอด้วย พอทาเลย นี่ทาไปเลย ขาวปุ๊เลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ แล้วก็ ต่อไปนะคะเราจะมา contour จมูกนะคะ จมูกเราแบนไงเราก็ต้อง contour นะคะให้จมูกโด่งๆแบบว่าไม่ต้องศัลยกรรมนะคะ คือโด่งธรรมชาติแต่จริงๆอ่ะ เราทำเหมือนกันนั่นแหละ นี่ เราจะใช้เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ เห็นยังเห็นเงายังแบบนี้ ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนง่ายมาก เราจะใช้แปรงแบบนี้นะคะ ทาก่อนแล้วไปบอกแล้วคนจะทำตามได้ไหมเนี่ย fatee จริงๆเลย นี่นะคะ เราจะใช้ สีทาตาสีน้ำตาลก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นแบบที่เขาใส่ก็ได้ ขอแค่เป็นสีน้ำตาลอะแล้วเราก็มา ทำแบบนี้ได้เลยนะมาทาจมูกนี้หรือ contour จมูก แค่นี้ก็ เห็นดั้งของเราแล้ว ดูโด่งขึ้นเยอะเลย สวยขึ้นเยอะเลย ตรงนี้ด้วย ได้ยัง ได้ โอเค เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมา ลง ตรงนี้นะเขาเรียกอะไรหรือว่า ลงตรงนี้นั่นแหละ นี่เราจะใช้เป็นตัวนี้นะคะจะมี3สีด้วยกันอันนี้ก็คือสั่งมาจาก Shopee เหมือนกันเลยไม่รู้แบรนด์อะไรนะบอกแล้วเขาเป็นคนชอบลองก็คือ search หาไปทั่ว ก็จิ้มจิ้มสั่งมาอันไหนถูกใจก็ใช้ต่อไม่ถูกใจก็ทิ้งค่ะ เราไม่มีสปอนเราไม่อยากบอกเยอะนะคะขอไม่บอกแล้วกัน นี่นะคะอันนี้เราก็ ขัด อะไรอะ blend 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 แบบนี้เลยนะคะเอาสีอ่อนก่อนทาให้ทั่วเปลือกตานะคะ นี่ วันนี้เราจะแต่งหน้าโทนชมพูนะคะคือโทนที่เขาชอบแต่งหน้าแหละ นี่ ชมพูชมพู อย่าลืมทาใต้ตาด้วยนะคะ นี่ อย่างนี้เลย อยากได้เข้มก็เติมอีก แต่เขาว่าเขาจะประมาณนี้ เราจะเอาสีเข้มนิดนึง เข้มกว่าเดิมนิดนึง มาทาข้างหลังค่ะ ให้มันดูเหมือนมีอะไร มีอะไรไม่รู้ แต่มีแน่นอน เห็นไหม ก็จะแตกต่างอีกนิดนึง ใต้ตาด้วย โอเค เรียบร้อย แล้วก็เราจะมาทำ dolly eye นะคะ ที่ทุกคนชอบถามนะคะว่ากาขาทำ dolly eye ยังไง ดูนะคะ ดูนะคะ เขาจะสอนนะคะ ดูนะคะ แต่ตอนนี้คือ อุปกรณ์ที่จะทำ dolly eye อยู่ไหน ประเด็นก็คือเราไม่มี blush on สีเข้มนะคะ เราก็เลยเอาที่แบบว่าเซตใหญ่ๆแบบนี้เลย เอาเซตใหญ่แบบนี้มาเลย เราจะได้เลือกได้นะคะ เพราะมันมีหลายสีนี่ เราจะเอาสีเข้มอันนี้นะคะ ที่แบบว่าน้ำตาลดำๆนะคะ อุ๊ย เยอะไป แล้วก็ผสมกับน้ำตาล แล้วก็เราก็มาทำตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้กรีดอายไลเนอร์แบบง่ายๆนะคะ เรามาสร้างมิติกันก่อนนะคะ ว่าจะเอาประมาณไหน จะกรีดอายไลเนอร์ยาวประมาณไหนนะคะ แล้วก็ทำไปเลย นี่เห็นหรือยังคะทุกคนว่าแบบมันจะแบบนั้นหน่อย อะไรไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ ทุกคนจะเข้าใจไหมเนี่ย ปัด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  เราก็จะปัดฝุ่นก่อน แต่เดี๋ยวเราก็จะเขียนอายไลเนอร์แบบง่ายๆเลย ไม่เป็นไร นี่ ถ้าเราอยู่ไกลๆอ่ะ มันก็เหมือนเราทาอายไลเนอร์แล้วนะคะ อายไลเนอร์หรือว่าอายไลเนอร์ ช่างมันเถอะ เราพูดได้แค่นี้ จะถูกหรือผิด อย่าตินะ โอเค ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนอายไลเนอร์กันนะคะ อุ้ย กระจกนี้เล็กมากเลย มองไม่เห็น อันนี้เลยก็ได้ เราก็จะเขียน เอ้ย เขียน เราก็จะเขียน เราจะเขียนหางเขาก่อนนะคะ อยากได้ยาวแค่ไหนก็ลากไปเลยค่ะ ได้แล้วแหละ ยาวเกินเดี๋ยวไม่สวย ฝั่งนี้ต่อ แต่เราเพิ่งจะเขียนแค่หางอย่างเดียวนะคะ เรามาเขียนตรงนี้ต่อ เอาบางๆพอนะ ไม่ต้องหนามากเดี๋ยวไม่สวย ไม่ดูธรรมชาติ เดี๋ยวมันไม่ดูธรรมชาติ รู้ ไม่เป็นไร แก้กัน อุ๊ย แก้ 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 อันนี้ก็คือแล้วแต่ใครเลย แล้วแต่เลยนะคะ จะเขียนแบบไหนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อด้วย ต่อด้วย ต่อด้วยที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือ dolly eye นั่นเองค่ะ จะเป็นของแบรนด์นี้ ลองไป search หาดูใน Shopee ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ขั้นตอนการทำ dolly eye ดูดีๆ คือง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน อันนี้มันจะมีสองหัวด้วยกันนะคะ ฝั่งนี้จะเป็น glitter เอา ผิดนะทุกคน เราข้ามขั้นตอนนะ มันต้องสร้างไอ้นั่นก่อนดี เออ ลืม นี่มันจะมีสองหัวด้วยกันนะคะ อันนี้มันจะมีแบบ นี่ แล้วก็แบบ นี่นะคะ ใครที่ไม่เป็นอ่ะ ก็คือใช้อันนี้ทำแบบ dolly eye ได้เลยนะคะ แต่ว่าเขาไม่อยากใช้อันนั้นอะ มันสีเขาจะดูอ่อนไป เขาจะใช้แบบอันนี้ก่อน ที่เขียนคิ้ว มันจะเห็นชัดกว่า ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ ตรงหางตา เราเขียนให้มันเลย เลยออกมาแบบนี้ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ อีกฝั่งอีกข้างหนึ่งก็เหมือนเดิมเลย เห็นไหมคะทุกคน มันจะเห็นแบบว่าตรงนี้เนี่ย เออ จะเป็นเส้นๆหน่อยๆ ฝั่งนี้ด้วย นี่นะคะ แล้วเรามาทำ dolly eye กันได้เลย Dolly eye เราจะใส่ตามเส้นนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมตรงนี้ด้วย นี่ค่ะ ก็จะได้ dolly eye แบบที่เขาแต่งอยู่บ่อยๆเลยนะคะ ที่ทุกคนชอบถามกัน แล้วถ้าจะให้เห็นชัดอีกแล้วก็เอาแปรงข้างเนี้ย มาทาทับตรงที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ปกติอ่ะเขาจะไม่ทาข้างล่างนี้นะคะ เพราะว่าตาเขาเป็นแบบนี้แล้วแบบ แต่ลองทำก็ได้เดี๋ยวเผื่อว่าคนที่ไม่ใช่ตาแบบเราเขาจะทำด้วยเดี๋ยวสอนให้เลย ก็คือเราก็จะเอาแปรงอันนี้ ถ้าไม่มีแบบนี้ก็คือเอา blush on สีแบบว่าสีน้ำตาลเข้มก็ได้นะคะทุกคน นี่เราก็จะมาทำข้างล่างนี้เลย มันก็จะทำให้ตาเราดูโตขึ้น นี่เห็นไหม ฝั่งนี้กับฝั่งนี้มันแตกต่างกันมากเลยค่ะทุกคน อันนี้ดูแบบเบ๊วๆน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้คือฝั่งที่ยังไม่ได้ทา สวย เดี๋ยวเราจะมาทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือสามารถใช้ glitter อะไรก็ได้อะตรงนี้ หรือไม่ก็ไฮไลท์อะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเหมือนเขาก็ได้นะคะ นี่เดี๋ยวเขาจะทาก่อน เดี๋ยวเราจะทำเส้นขอบๆกับ blush on ให้ดูนะคะ ว่าไม่จำเป็นต้องใช้แบบนี้ก็ได้ นี่นะคะ แล้วสำหรับใครนะคะที่ไม่มีแบบเขา เขาแนะนำให้ใช้ blush on สีเข้มๆก็ได้ แล้วก็มาทาตรงนี้ นี่ นี่สังเกตเห็นไหมคะทุกคน มันก็จะเห็นชัดเหมือนฝั่งนี้เลยนี่ แล้วก็ข้างล่างนี้เราก็ใช้ blush on นี้ได้เลย นี่ นี่ มันก็เหมือนกัน ทำได้เหมือนกันนะคะ นี่ dolly eye ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เราจะมาปัดขนตานะคะ หลังเสร็จตรงนี้เราก็จะไปคิ้วต่อ เราชอบใช้แบบนี้อ่ะ มันเล็กดี ง่าย ง่ายด้วยเวลาเราปัด ตาเราเล็กอยู่แล้วไง หมดแล้วไหมเนี่ย นี่นะคะ อย่าลืมปัดขนตาล่างด้วยนะคะทุกคน อันนี้เราก็ปัดมัสคาร่าอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ บนล่าง ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเขียนคิ้ว เขียนคิ้วนะคะ เราต้องแปรงคิ้วก่อนนะ จัดทรง นี่ แล้วเราจะมาวาดหางคิ้วก่อน แค่นี้เองค่ะทุกคน แล้วเราก็แปรงแบบนี้ นี่เลย วันนี้เราจะเขียนคิ้วเป็นสีน้ำตาลนะคะ จะมาทาสีน้ำตาลแบบนี้ แบบไหนก็ได้ แล้วแต่ชอบ เรามาปัดตรงหางคิ้วแบบนี้ นี่นะคะ เราจะใช้แปรงแบบนี้ มันง่ายต่อการที่เราจะเขียนให้มันเป็นขอบมากกว่า คนไหนที่แต่งตามเราได้จริงๆเนี่ยนะ ถือว่าสุดยอด เพราะว่าเราสอนแต่งหน้าแบบมั่วมาก เขียนขอบคิ้วกันต่อเหมือนเดิม จะเอาสีเข้มก่อน นี่นะคะ แล้วก็ปัดนิดนึงข้างหน้า เอาลืมบอกวันนี้เราก็จะใช้สีอ่อนกว่าเดิมนะคะ มาปัดหน้าข้างหน้า ตรงหางคิ้วอะเราจะใช้สีเข้ม ส่วนข้างหน้าเราจะใช้สีอ่อน ก็แต่งหน้าสไตล์เกาหลีนะ เราก็ต้องแบบเกาๆหน่อย เกาๆแล้วก็ไม่เหมือนใครด้วย นี่ แค่นี้ก็เรียบร้อย เนี่ยค่ะ คิ้วของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ แก้มเรายังไม่ได้แดง ถ้าสมมติว่าเราจะให้แบ๊วกว่านี้นะคะ เราก็จะใช้พับแบบนี้เลย เราไม่อยากใช้แบบนี้นะคะ แบบนี้มันรู้สึกว่าเวลาเราปัดแล้วมัน เพราะว่าถ้าเราใช้ตัวนี้มันจะทำให้หน้าเราแบบว่าแดงปื๊ดเลย เราก็เลยจะใช้แบบพับแบบนี้เลยนะคะ ถูๆ ถูๆเอา แล้วก็เราจะทาแค่หน้าแก้มแค่นี้นะ วนๆเป็นวงกลมนะคะ นี่เลย นี่เลยค่ะ อุ๊ย ฝั่งนี้ต่อ นี่นะคะ แค่นี้ แล้วก็มันจะเหน็บนิดนึง เพิ่มความแบ๊ว นี่ เห็นความแตกต่างไหมคะทุกคน นี่เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทาลิปสติก ก่อนอื่นที่จะทาลิปสติก เขาจะทาเป็นไฮไลท์นะคะ ดูสภาพไฮไลท์ของเขาสิ คือจะบอกว่าแบรนด์อะไรไม่ได้อะทุกคน มัน อันนี้จะเป็นไฮไลท์แบบดีมาก ปื๊ด ทาปั๊บสวยวิ้งปุ๊บเลยนะคะ เราจะทาตรงแก้ม เราจะทาตรงแก้มแบบนี้เลย แล้วก็เราจะทาตรงปลายจมูกแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มดั้งของเรานะ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ อย่าลืม นี่ค่ะทุกคน เห็นไหม ดูแบบว่าหน้าเรามีมิติมากขึ้น ตรงนี้ด้วย เราลืมมา จริงๆ ตรงนี้อะ เอาที่แปรงดำๆ นี้ ให้มันเห็นว่าปากเราแบบนี้นะ นี่ ดูเหมือนแมวเลยอะ อย่า ใครดูคลิปนี้อย่าขำเขานะ ให้ดูตอนแต่งเสร็จนะคะ นี่เราก็ทาไฮไลท์เรียบร้อยแล้ว ก็คือพร้อมทาลิปแล้วนะคะ ลิปสติกที่เขาจะใช้ก็คือลิปสติกตัวนี้นะคะ เป็นลิปแมตต์อาหรับนะคะ ที่เขารีวิวใน TikTok เลย ตามไปตามกันได้ ดูสิ หมดแล้วอ่ะ เบอร์ 04 สวยมาก ทาสีอ่อนก่อน ให้ทั่วปากแบบนี้เลย นี่ ทาแบบนี้เลยนะคะทุกคน ทาตามขอบปากเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าเราทาแล้วเราทาทับแบบนี้มันจะดูแบบแดงเกินอะไรแบบนี้นะคะ เทคนิคของเขาก็คือเราจะเอาแป้งฝุ่นตัวนี้ มาทาทับ ทาทับเลยนะคะ นี่ ให้มันเป็นสีแบบว่าปากจริงๆ ของเราอะ ทาทับแบบนี้ กลบสีที่แบบว่าสดเกิน ให้มันเป็นแบบนี้ นี่ สีก็จะดูแบบว่าสวยขึ้น ละมุนขึ้นนะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเอาสีชมพูเหมือนเดิมเลยนะคะ สีชมพูอ่อนแบบนี้ มาปัดตรงปาก ให้ปากดูฟูๆ นิดเดียวพอ นี่ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ต่อด้วย นี่ ปากเราก็จะดูแบบน่ารักขึ้นนะคะ แบ๊วๆ หน่อยอ่ะ แล้วก็เราจะเอาสีเข้ม เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ที่ตามหาเมื่อกี้นะคะ อันนี้จะเป็นสีเข้มนะคะ นี่ ดูสภาพสิ จะเป็นเบอร์ 02 นะคะ จะทาข้างในปาก นี้ ทาแบบนี้เลย ก็ blend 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 นี่ก็จะได้ปากประมาณนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่พอแค่นั้นนะคะ ถ้าเราจะให้ สำหรับใครที่ชอบแค่นี้ก็แค่นี้นะคะ แต่ถ้าแบบเขาก็คือเขาจะทาบนนี้นิดนึงนะคะ ให้ปากดูแบบเกาหลี สไตล์เกาหลี พี่สาวจีนอะไรแบบนี้ นี่เราไม่ต้องทาเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเด่นเกิน เราแค่ทานิดเดียวแล้วก็เราเอานิ้วของเราอะ blend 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 เอา เนี่ย ตรงนี้เลย Blend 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 แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ เราอยากให้แดงอีกอะ ให้ปากข้างในมันแดงกว่านี้ จะได้ดูสวยกว่านี้นะคะ เราจะใช้ลิปแมทอาหรับเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 03 มันจะสีเข้มกว่าเดิมนิดนึง ทาข้างในอะ แบบนี้เลยนิดเดียวเอง เยอะเกินไม่สวย สีสวยมากค่ะทุกคน นี่ เราก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เราลืมอ่ะทุกคน อายไลเนอร์เนี่ย สีขาว ข้างในตา เดี๋ยวผมจะทาก่อน นี่ทาข้างในตานะคะ สีขาวๆแบบนี้เลย นี่ เสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายทุกคน จะให้ทุกคนได้ดูชัดๆนะคะ นี่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือลิปกลอสนะคะ นี่เราจะทาแค่ตรงนี้ อ๋อ มันจะทำให้ปากเราดูเหมือนเราทำปากจู๋อยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนั้นนะคะ นี่เลย แล้วก็ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะทุกคน สวยไหม ทีนี้เราก็เป็นสาวจีนได้แล้ว แค่นี้เองค่ะทุกคน สามารถแต่งตามกันได้นะคะ เพราะว่าง่ายมาก ง่ายมากๆ เดี๋ยวเราขอไปเปลี่ยนลุคกันก่อนนะคะ จะให้สมกับหน้าหน่อยนะคะ ไปเปลี่ยนผ้าคลุมกัน ทาดา เปลี่ยนลุคเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงบ้าง ลุคนี้คือสามารถไปแต่งวันรายอได้เลยนะคะทุกคน ง่ายมากๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้เขาด้วยนะ วัวก็แทรกเนาะ เสียงวัวแทรก